สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ มาช้าเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราจะมาไลฟ์ในเรื่องประเด็นนะคะ เรื่องของนมแม่ค่ะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามานะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลนิดนึงนะคะ กล่าวทักทายก็ได้กดหัวใจก็ได้นะคะ วันนี้เซตมาเป็นประเด็นที่นมแม่มักถูกกล่าวหา นมแม่มักถูก เป็นจำเลยสังคม เมื่อน้องมีอาการดังต่อไปนี้ที่พี่กัลจะบอกไป พี่กัลก็จะมาเคลียร์ทีละประเด็นว่ามันใช่ปัญหาเป็นที่ตัวนมแม่หรือเปล่า นมแม่ไม่ดีหรือเปล่านะคะ มาเคลียร์ประเด็นนะคะ เมื่อนมแม่ตกเป็นจำเลยของสังคมนะคะ ประเด็นแรกก็คือประเด็นที่พี่กัลเห็นมาวันก่อนนะคะ ลูกกินนมแม่เราไม่ค่อยนอนค่ะ นอนแป๊บเดียวตื่น นะคะ เป็นเพราะนมแม่จริงไหม จริงอยู่ค่ะ นมแม่กินแล้วย่อยง่าย อันนี้มันเป็นข้อดีนะคะ ไม่ใช่ข้อเสีย เนื่องจากการทำงานของระบบทางเดินอาหารลูกเนี่ยยังทำงานได้ไม่ดี นมแม่ย่อยง่าย ก็ทำให้เด็กที่กินนมแม่เนี่ยได้รับสารอาหารหรือพลังงานเต็มที่ และก็ไม่เหลือตกค้างในลำไส้ ที่จะทำให้เป็นความเสี่ยงเรื่องของลำไส้อุดตัน แต่ไม่ใช่เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกเนี่ยตื่นบ่อยนะคะ ที่ตื่นบ่อยเนี่ยเพราะว่าอะไร ลูกหลับก่อนกินอิ่ม ด้วยความที่อกแม่อบอุ่น เขาเข้าแป๊บเดียว เขาอิ่มแล้ว เขายังไม่อิ่ม แต่เขาดันหลับไปก่อน แล้วแม่ก็ไปวาง ปรากฏว่า อ้าว แป๊บเดียวตื่น เพราะเขายังไม่อิ่มนม นึกออกไหมคะ พี่กัลก็เลยจะสอนว่าเวลาที่ลูกกินนมแล้วหลับให้เราต้องคอยกระตุ้นให้ลูกตื่นและกินนม ตลอด ถ้ากระตุ้นแล้วไม่ตื่น เอาออกจากอกแล้วไม่ตื่นหลับป๊อกอย่างเงี้ย อันนี้คือหลับจริง ค่อยไปวางนะคะ กินนมแม่ แล้วได้รับแต่นมส่วนหน้า ไม่ถึงนมส่วนท้าย เพราะคุณแม่อาจจะไม่รู้ว่าต้องกินถึงนมส่วนท้าย กินจนเกลี้ยงเต้า น้ำนมส่วนท้ายเนี่ยจะเป็นไขมันทำให้ลูกหลับได้นาน ก็ต้องปรับเรื่องของการให้นม นึกออกไหม ไม่ใช่ให้เลิกกินนมแม่ไปป้อนนมผง เพราะอยากให้ลูกหลับนานๆ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้ยังไม่รวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตทารก ถ้าฟังคลิปพี่กัลก็จะรู้จักหลายอาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น growth spurt หรือว่าการเจริญเติบโตพุ่งพรวด sleep regression นะคะ ช่วง Wonder Week นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งมันเป็นวงจรการนอนของลูกช่วงหลับฝัน อันนี้ซึ่งมันเกิดได้กับเด็กทุกคนไม่เฉพาะนมแม่นะคะ แล้วรู้ไหมเด็กที่กินนมแม่ค่ะ ระหว่างที่ลูกกินนมแม่ค่ะ จะมีกระบวนการกระตุ้นภูมิคุ้มกันผ่านระบบน้ำเหลืองในลำไส้ของลูกน้อย ซึ่งกระบวนการนี้ค่ะ จะทำให้มีการหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่ง ชื่อฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่เรารู้จักกันดีว่ามันช่วยให้นอนหลับสบาย นอนหลับดีขึ้น พัฒนาสมองและประสาทของทารกด้วยนะคะ ดังนั้นเด็กที่กินนมแม่ นะคะ ก็จะมีได้รับตัวฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะ ที่จะส่งผลให้ลูกน้อยนอนหลับ ได้ดีขึ้น แล้วก็พัฒนาระบบประสาท แล้วก็สมองของทารกด้วยค่ะ อันนี้ข้อแรกนะคะ สรุปแล้วถ้าลูกกินนมแม่แล้วตื่นบ่อยนอนน้อย อย่าเพิ่งโทษนมแม่นะคะ ข้อที่2ค่ะ ลูกกินนมแม่แล้วถ่ายบ่อยจังเลยเนี่ย ไม่อยู่ท้องเลยถ่ายบ่อยมาก ต้องบอกนิดนึงว่าในนมแม่ จริงอยู่มันมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ โดยเฉพาะนมแม่ส่วนหน้าน้ำนมเหลืองด้วยนะคะ เพื่อให้ ทารกเนี่ยถ่ายขี้เทาเพื่อขับสารเหลือง ลดปัญหาตัวเหลืองนี่นมแม่มหัศจรรย์ขนาดนี้นะคะ ดังนั้นใน1เดือนแรกในช่วงแรกเนี่ยลูกจะถ่ายบ่อยถ่ายกระปิดกระปอยเป็นเรื่องปกตินะคะ โดยแต่น้ำหนักน้องจะต้องขึ้นโดยเฉลี่ยแล้ววันละ30กรัม แต่ถ้าหลังจาก1เดือนไปแล้วลูกกินนมแม่แล้วยังถ่ายบ่อย บ่อยนี่คือบ่อยแค่ไหนนะคะ คือถ้าตามเกณฑ์ของการถ่ายอุจจาระท้องเสียเนี่ยท้อง ถ่ายเหลวนะคะหรืออุจจาระร่วงเนี่ยก็คือว่าถ่าย เหลวนะคะมากกว่า7ครั้ง อันนี้นะคะก็อาจจะเกิดจากอะไรนะคะถ้ากรณีที่ลูกถ่ายบ่อยกินนมแม่หลังจาก1เดือนไปแล้ว ลักษณะการดูดนมที่ได้แต่นมส่วนหน้าคล้ายๆกับเมื่อกี้ข้างบนข้อแรกนะคะไม่ได้นมส่วนท้ายเราก็เลยจะต้องเน้นที่ลูกกินถึงนมส่วนท้ายรวมไม่ใช่แค่ดูดเต้าอย่างเดียวนะคะแม่ที่เป็นแม่นักปั๊มเหมือนกันการปั๊มนมเนี่ยบางทีมันได้ไม่ถึงนมส่วนท้ายค่ะคุณแม่ต้องบีบมือตามด้วยนะคะ เพราะบางทีบางคนนมคัดมากเลยปั๊มได้แต่นมส่วนหน้าลูกเอาไปกินลูกก็อึบ่อยนะคะ นอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นอีกนะคะไม่ใช่เฉพาะเด็กนมแม่ที่เกิดนะคะถ่ายท้องจากการติดเชื้อ ถ่ายท้องจากการแพ้อาหารผ่านนมแม่นะคะอันนี้ซึ่งพบได้บ่อยพบได้น้อยมากและสามารถแก้ได้ด้วยการที่แม่งดอาหารที่ลูกแพ้ไม่ใช่เป็นการงดนมแม่ค่ะ ต่อไปข้อที่3ลูกกินนมแม่ตัวเล็กจังเลยเนี่ยเลิกให้นมแม่ได้แล้ว นั่นคนอื่นบอก กินนมแม่อะไรเนี่ยทำไมตัวเล็กจังนมแม่ไม่มีคุณค่าสารอาหารหรือเปล่านั่นโอ้พี่กันก็ใส่ฟีลลิ่งเยอะไปนิดนึงขออภัยนะคะ จะบอกว่ารูปร่างลูกความสูงลูกเนาะมันขึ้นอยู่กับภาวะโภชนาการแล้วมันก็ยังมีเรื่องของพันธุกรรมด้วยนะกรุณาดูคนในครอบครัวนิดนึงนะคะบางคนพ่อแม่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะลูกออกมาก็ไม่ได้ว่าต้องใหญ่นะคะ นอกจากนี้ค่ะการเด็กอ้วนเด็กตัวใหญ่ไม่ได้บ่งบอกว่าเด็กแข็งแรงนะจ๊ะเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนั้นค่ะ สมมติว่าแม่ดูแล้วเฮ้ยลูกเราตัวเล็กเทียบกับเด็กข้างบ้านแล้วดูตัวเล็กหรือมีคนป้าข้างบ้านมาบอกว่าแม่ทำไมลูกตัวเล็กจังกินนมแม่ทำไมให้ตัวเล็กจังนมแม่หมดประโยชน์หรือเปล่านู่นนี่นั่นนะสิ่งที่คุณแม่ควรทำเป็นอันดับแรกก่อนที่จะเครียดนะคะ คุณแม่ต้องไปที่หน้านี้นะคะ ไปที่หน้ากราฟการเจริญเติบโต นะคะของลูกมีทั้งน้ำหนักความสูงนะคะ เล่มนี้นะคะก็คือเล่มนี้เราจะได้ตอนที่คลินิกฝากครรภ์นะคะ กรุณาใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่บางคนนะคะบอกว่าบางทีข้อก่อนกำหนดนะคะหรือว่าน้ำหนักยังไม่เป็นไปตาม เส้นสีเขียว สิ่งที่กลับไปดูได้อีกก็คือ น้ำหนักที่ขึ้นต่อเดือนว่ามันปกติไหมและปกติยังไงนะคะมาบอกด้วยนะคะ 0-3 เดือนแรกน้ำหนักของลูกเนี่ยจะขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะก็จะขึ้นเยอะหน่อยนะคะก็อยู่ที่600 ถึง 1,000 กรัม 4-6 เดือนน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเดือนละ500 ถึง 600 กรัมเห็นไหมว่ามันลดลงมาแล้วก็จะพบว่าเด็กกินนมน้อยลงนิดนึงนะคะช่วง4เดือนแล้วน้ำหนักก็จะขึ้นน้อยลง หลัง6เดือนน้ำหนักแม่จะขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณน้ำหนักลูกจะขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ200 ถึง 300 กรัม หรือ 2-3 ขีดเองค่ะ ทีนี้กรณีลูกกินข้าวแล้ว คืออาหารหลักก็คือข้าวนึกออกไหมถ้าลูกน้ำหนักไม่ขึ้นให้ไปดูเรื่องข้าวอาหารที่กินว่าให้พลังงานเพียงพอไหมอย่าไปบอกว่าเฮ้ยงั้นเลิกกินนมแม่ดีกว่า ทั้งที่เรายังมีนมแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสียดายโอกาสที่ลูกจะได้รับนมแม่ต่อไปนะคะ1ขวบขึ้นไปลูกยังกินนมแม่ได้นะ พูดเรื่องนี้พี่อาจจะมีฟีลลิ่งนิดนึงค่ะมันอินในเรื่องของนมแม่ต้องขออภัยนิดนึงค่ะ ข้อที่4นะคะลูกกินนมแม่แล้วติดแม่แม่ทำอะไรไม่ได้เลยไม่ต้องให้กินหรอกโดยเฉพาะการดูดเต้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่โดนต่อต้านเหมือนกันเนี่ยกินเต้าแม่ทำให้ลูกกินแม่ไม่ว่างทำอะไรเลยลูกก็ติดแม่อย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเข้าใจก่อน ลูกก็อยู่ในท้องมา9เดือน10เดือนเขาคุ้นชินกับการ เคลื่อนไหวของแม่เสียงหัวใจของแม่การที่ลูกอยู่กับแม่หลังคลอดออกมาแล้วเขาอยากจะให้แม่อุ้มอยู่กับแม่ตลอดเวลาเพราะเขารู้สึกปลอดภัยและเขาก็จะสงบได้นึกออกไหมคะ อีกอย่างหนึ่งพอลูกน้อยอายุช่วง6เดือนเนี่ยเขาก็จะมีพัฒนาการกลัวการแยกจากซึ่งเป็นพัฒนาการที่เป็นปกติที่ต้องเกิดขึ้นในเด็กนะคะทำให้ลูกเนี่ยติดแม่หรือผู้เลี้ยงดูเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องปกติอีกก็เกิดได้ทั้งเด็กนมแม่นมผงนะคะ ทีนี้มันมีกรณีที่เด็กดูดเต้านี่แหละค่ะเด็กติดดูดเต้าหลับทำให้แม่ต้องนอนกกลูกตลอดเวลาคนก็จะว่าเนี่ยตินเต้าเนี่ยติดแม่ทำแม่ทำอะไรไม่ได้เลยกินเต้าเนี่ยทำให้ ลูกไม่ไปเล่นไม่ทำอะไรเลยอยู่แต่กับเต้าแม่อะไรอย่างนี้นะคะ ลูกติดเต้าเพราะว่าติดดูดหลับเนี่ยก็เพราะว่าลูกไม่รู้จะกล่อมตัวเองยังไงไม่รู้จะทำวิธีไหนทำไม่เป็นนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการคำแนะนำของพี่กัล การที่ลูกดูดเต้านมแม่นะคะที่ถูกนะคะแรกเกิดถึง3เดือนให้ลูกเข้าเต้าได้บ่อยๆตามความต้องการของลูกค่ะ เพราะว่าร่างกายจะได้ผลิตน้ำนมตามความต้องการและลูกก็ได้นมพอ แต่หลังจาก3เดือนไปแล้วเราควรให้ลูกดูดนมเป็นมื้อๆค่ะ อย่างช่วง 3-4 เดือนก็ 3-4 ชั่วโมงครั้งนะคะ พร้อมกับฝึกให้ลูกหลับได้ด้วยตัวเองโดยการกล่อมตัวเองการกล่อมตัวเองเช่นการจับมือประสานกันแบบนี้การจับมุมผ้านะคะการจับหูกระต่ายการกอดหมอนข้างนะคะเด็กบางคนก็กล่อมตัวเองโดยการคลางอืออาอานะคะ สอนลูกให้ลูกหลับได้ด้วยตัวเองนะคะชีวิตแม่ก็ง่ายขึ้นนะคะเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องใช้เต้านมแม่เป็นตัวกล่อมหลับ และเมื่อลูกอายุ4เดือนขึ้นไปเราก็ไม่ต้องปลุกลูกกินนมทุก4ชั่วโมงแล้ว 3-4 ชั่วโมงแล้วเราให้นอนยาวตามความต้องการเลยนะคะแล้วก็เริ่มฝึกนอนยาวงดนมมื้อดึกให้ห่างขึ้นเป็น 5-6 ชั่วโมงค่อยตื่นมากินทีนะคะ แบบนี้ค่ะแม่จะไม่เหนื่อยนะคะพี่กันเคยทำคลิปเรื่องฝึกวินัยในการให้เต้าเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับแม่มากเพราะว่า บางคนบอกว่าหนูทำอะไรไม่ได้เลยพี่วันๆลูกก็มาเปิดเต้าวันๆลูกก็มาเปิดเต้าเดินห้างอยู่ลูกก็เปิดเต้าก็เราต้องฝึกค่ะ เราต้องฝึกวินัยนะคะหลัง3เดือนต้องฝึกวินัยในการดูดเต้าแล้วไม่ดูดพร่ำเพรื่ออยู่กลางที่สาธารณะเดินห้างอยู่จะมาฟักเต้าล้วงเต้าอะไรไม่ได้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปที่ส่วนตัวก่อนหรือว่าเป็นห้องให้นมก่อนนะรอก่อนนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องฝึกให้ลูกทำแบบนี้ให้ได้แล้วกัน เลี้ยงลูกนมแม่ของเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ข้อที่5ลูกกินนมแม่แล้วไม่อึ อุ้ยนมแม่ไม่มีอาหารอะไรหรือเปล่าเป็นแค่น้ำหรือเปล่าเลิกกินนมแม่ดีกว่าอันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะนมแม่ย่อยง่ายแล้วหลังอายุ1เดือนเนี่ยการทำงานของระบบทางเดินอาหารลูกเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะทำให้แม่นมแม่ที่กินเข้าไปเนี่ยย่อยหมด การที่ทารกไม่ถ่ายอุจจาระทุกวันในเด็กที่กินนมแม่หลังจากที่อายุ1เดือนไปแล้วจึงเป็นเรื่องที่ไม่ผิดปกติ นะคะเกิดขึ้นได้บางคนถึง20วัน หากลูกไม่มีงอแงหรือปวดท้องก็ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ ข้อสุดท้ายก่อนที่จะตอบคำถามนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ลูกแพ้นมแม่จึงให้เลิกกินนมอันเนี้ยพี่กันเจอบ่อยมากเลยเวลาที่คุณแม่โทรมาปรึกษาว่า อยากกู้น้ำนมค่ะพี่กันทำยังไงพี่กันก็ถามว่าอ้าวแล้วตอนนั้นทำไมถึงหยุดเลี้ยงลูกด้วยนมแม่คะ ลูกแพ้นมแม่ค่ะคุณหมอบอกนู่นนี่นั่นเนาะ หลายเคสมากเลยมันทำให้สูญเสียโอกาสมากที่ลูกจะได้กินนมแม่นะคะ การแพ้นมแม่ไม่มีอยู่จริงค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้เข้าใจผิดคิดว่าลูกแพ้นมแม่คือการที่ลูกกินนมแม่แล้วถ่ายบ่อยนี่แหละค่ะ หรือว่าถ่ายท้องนี่แหละค่ะแล้วไปโรงพยาบาลค่ะ คุณหมอก็บอกให้งดนมแม่แม่ก็เข้าใจว่าลูกแพ้นมแม่จริงๆแล้วอาจเกิดจากการได้รับ เลคโตสนะคะจากนมแม่ที่อยู่ในนมแม่ส่วนหน้าเนี่ยมากเกินไป เนอะบางคนแค่บีบนมแม่ส่วนหน้าออกลูกก็หายถ่ายท้องแล้วค่ะนะคะไม่ใช่แพ้นมแม่นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้คำพูดอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกแล้วไปงดนมแม่เพราะคิดว่าแพ้นมแม่จริงๆแล้วคือการแพ้อาหาร ผ่านนมแม่นะคะแพ้อาหารที่คุณแม่รับประทานเข้าไปนั่นเอง อันนี้มีอยู่จริงพี่กันยอมรับนะไม่ใช่ว่าไม่มีการแพ้อาหารผ่านนมแม่ที่อาหารที่แม่ทานเข้าไปนะคะมีอยู่จริงเพราะลูกพี่กันก็แพ้อาหารผ่านนมแม่นะ แต่มันพบน้อยมากไม่ถึงประมาณ 1% นะคะ วิธีการแก้ก็ไม่ใช่เลือกให้นมแม่ พี่กันเคยพูดในหลายๆไลฟ์นะพี่กันน่ะส่วนตัวพี่กันคิดว่าสมมติว่าลูกพี่กันแพ้อาหารผ่านนมแม่ แล้วพี่กันเลิกให้นมแม่แล้วให้ลูกไปกินนมผง แล้วพอลูกกินข้าวปุ๊บลูกต้องงดอาหารนู่นนี่นั่นที่แพ้ พี่รู้สึกว่าเรากำลังปล่อยให้ลูกเผชิญ ความยากลำบากคนเดียวโดยที่เราผู้เป็นแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะพี่กัลก็รู้สึกว่าอ่ะงั้น ก็คือตรงกับแนวทางการรักษาเราก็มางดอาหารที่ลูกแพ้ เราผู้เป็นคนให้นมแม่เช่นลูกแพ้อาหารผ่านนมแม่เช่นลูกแพ้ นมวัวแม่กินนมวัวแล้วลูกกินนมแม่แล้วแพ้ แม่ก็มางดนมวัวลูก แพ้แป้งสาลีแม่ก็มางดอาหารที่มีแป้งสาลี แบบนี้เป็นต้นนะคะไม่จำเป็นจะต้องเลิกให้นมแม่ อันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะกับพี่กัลนะคะแล้วก็ติดตามสาระความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กัลนมแม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มากดติดตามที่กันทางเพจแล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะคะวันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ